เชื่อไหมครับว่าแหวนเพชรสำหรับแต่งงานจริง ๆ แล้วเป็นเรื่องหลอกลวงทำไมต้องหลอกลวงลองเคาะหน้าจอให้ผม2ทีแล้วกดติดตามเพื่อไปหาคำตอบกันครับเพชรที่จัดว่าเป็นเครื่องประดับอัญมณีที่เลอค่าที่สุดหรือพูดง่ายๆก็คือแพงที่สุดในบรรดาเครื่องประดับทั้งหมดแต่จริงๆแล้วคนทั้งโลกถูกหลอกให้เชื่อในค่านิยมสุดสิ้นเปลืองนี้และเรื่องนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้เองเพียงเพราะว่าบริษัทที่ครอบครองเพชรเกือบ 90% ของโลกที่ผูกขาดการครอบครองเพชรเป็นอันดับหนึ่งขายเพชรไม่ออกนั่นก็คือบริษัทเดอเบียและเมื่อบริษัทเดอเบียและเออร์เนสต์ ออปเพนไฮเมอร์ที่เป็นประธานบริษัทในตอนนั้นต้องการที่จะเปิดตลาดในอเมริกาแต่ด้วยในต้นศตวรรษที่ 20 ไม่มีธรรมเนียมการใช้แหวนในการมั่นหมายสำหรับคนทั่วไปมีเพียงแต่ใช้ในราชวงศ์ต่างๆในช่วงปี 1940 เออร์เนสต์จึงได้จ้างบริษัทเอเจนซี่โฆษณาในการสร้างแคมเปญโฆษณาชวนเชื่อเพื่อทำให้ชาวอเมริกาเชื่อว่าเพชรคือสินค้าหรูหราที่ควรมีไว้ในครอบครองและสาเหตุที่มันมีราคาสูงเป็นเพราะว่ามันคือสัญลักษณ์แทนความรักอันเป็นนิรันดร์และหายากถึงขั้นจ้างนักพูดแห่งวงการเพชรให้ไปบรรยายทั่วประเทศแม้แต่ตามโรงเรียนมัธยมเพื่อสร้างค่านิยมเกี่ยวกับเพชรว่าเป็นการสื่อถึงความรักและเริ่มมีการใช้ดาราฮอลลีวูดคนดังรวมไปถึงราชวงศ์ต่างๆในการออกสื่อต่างๆว่ามีเครื่องประดับที่ทำจากเพชรเป็นจำนวนมากนั่นยิ่งสร้างให้ผู้คนอยากมีเพชรเอาไว้ในครอบครองและเป็นที่มาของค่านิยมในการแต่งงานที่แม้แต่ในประเทศไทยเองก็ต้องมีแหวนเพชรในการสู่ขอถ้าให้พูดถึงเรื่องที่ชวนเชื่อหรือสะกดจิตให้คนคิดว่าของมันต้องมีดูง่ายๆอย่างลาบูบูในตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกันนัก